นี่คือภาพนาทีปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลในการช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอลในเมืองราฟา หลังเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีจู่โจม เมืองราฟาฐานที่มั่นสุดท้ายความปลอดภัยของประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่อพยพมาจากเมืองฉนวนกาซา อิสราเอลเมินคำเตือนสหรัฐเปิดฉากโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ฉนวนกาซาติดกับอียิปต์ ซึ่งเป็นเส้นทางมนุษยธรรมในการอพยพและเส้นทางช่วยเหลือของนานาประเทศ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ท่ามกลางเสียงจากนานาชาติเรียกร้องให้สหรัฐหยุดหนุนอาวุธอิสราเอล เช่นเดียวกันกับศาลกรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ มีคำสั่งห้ามรัฐบาลส่งชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ให้กับอิสราเอล หลังไม่มั่นใจว่าจะถูกนำไปปฏิบัติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซา นอกจากนี้ อิสราเอลเริ่มใช้นวัตกรรม เอ ไอ เข้ามาในสมรภูมิรบฉนวนกาซา พร้อมทั้งเปิดข้อมูลอุโมงค์ใต้ดินฮามาสถูกค้นพบอยู่ใต้สำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติ เพื่อผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้นำมาติดตามครับ
הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, הכוח מתפנה החוצה.
อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีถล่มบ้าน สิบสี่ หลัง และมัสยิดอีก สาม แห่งในเมืองราฟา ที่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ในห้วงเวลาที่ผู้คนกำลังหลับไหล เหตุระเบิดเกิดขึ้นสร้างความตื่นตระหนกเป็นวงกว้างในเมืองราฟา โดยอิสราเอลระดมทั้งเครื่องบิน รถถัง และเรือร่วมโจมตี เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซา ระบุมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมาก โดยหน่วยบรรเทาทุกข์ระบุว่าการโจมตีเมืองราฟาถือเป็นหายนะ เพราะราฟาถือเป็นสถานที่ค่อนข้างปลอดภัยแห่งสุดท้ายในพื้นที่ ที่ได้รับความเสียหายจากปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอล ทั้งนี้ก่อนการโจมตีเมืองต่างๆในฉนวนกาซา กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้สั่งให้พลเรือนอพยพออกไป โดยไม่ได้เตรียมแผนอพยพเป็นการเฉพาะเจาะจงใดๆ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐแจ้งกับเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลขณะหารือกันเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีว่า อิสราเอลไม่ควรเปิดปฏิบัติการทางทหารในลาฟา หากไม่มีแผนการที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้คนราวหนึ่งล้านคน ที่พักพิงอยู่ในลาฟาจะปลอดภัย แต่ผู้นำอิสราเอลก็เมินคำเตือน เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีในที่สุด อย่างไรก็ตาม เนทันยาฮูระบุว่าแค่ตัวประกันชาวอิสราเอลที่ยังถูกคุมขังอยู่ในกาซาอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่จะมีการสร้างความชอบธรรมให้กับอิสราเอลในการทำสงคราม ซึ่งคำพูดดังกล่าวมีขึ้นขณะที่กองกำลัง ไอ ดี เอฟ ระบุว่าตัวประกันสองคนได้รับการปล่อยตัวในช่วงข้ามคืนจากปฏิบัติการร่วมระหว่าง ไอ ดี เอฟ ซินแบต หน่วยรักษาความปลอดภัยภายในประเทศของอิสราเอล และหน่วยตำรวจพิเศษในลาฟา ซึ่งทั้งหมดยังมีสุขภาพดี และถูกนำส่งตัวไปยังศูนย์การแพทย์เทลฮาโซเมอร์แล้ว ด้านกระทรวงการต่างประเทศของปาเลสไตน์ออกแถลงการณ์ว่า รัฐบาลอิสราเอลโจมตีถล่มเป้าหมายที่เป็นพลเรือน และย้ายสงครามมาที่เมืองลาฟา เพื่อผลักดันให้ชาวปาเลสไตน์ไร้ที่อยู่จากการทิ้งระเบิดถล่มทางอากาศ ซึ่งปัจจุบันชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตจากการที่กองทัพอิสราเอลโจมตีในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ราย นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลอย่างไม่คาดคิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ทั้งนี้เนทันยาฮูออกมาระบุว่าลาฟากำลังเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของกลุ่มฮามาส อย่างไรก็ตาม เมืองลาฟาได้รับความช่วยเหลือด้านอาหารและยาจากต่างประเทศ และหน่วยงานต่างๆของสหประชาชาติ ผ่านทางชายแดนเมืองลาฟา ซึ่งขณะนี้เต็มไปด้วยเต็นท์ผู้ลี้ภัย ทั้งในบริเวณพื้นที่การเกษตรกรรมที่ว่างเปล่า ในโรงเรียน และริมถนน ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลพบเครือข่ายอุโมงค์ลับใต้ดินของกลุ่มฮามาส ซึ่งอยู่ภายใต้ตึกอาคารสำนักงานบรรเทาทุกข์ และจัดหางานของสหประชาชาติเพื่อผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ หรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ในฉนวนกาซา ซึ่งเครือข่ายอุโมงค์นี้ยาวกว่า เจ็ดร้อย เมตร และลึก สิบแปด เมตร มีห้องข้างเคียงต่างๆในอีกหลายห้อง พร้อมกันนี้กองทัพ ไอ ดี เอฟ ยังเปิดเผยด้วยว่า ภายในอุโมงค์ลับใต้ดินนี้ มีห้องโถงสำหรับเก็บเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ ส่วนอีกห้องมีกองแบตเตอรี่อุตสาหกรรมวางอยู่ ภายในอุโมงค์ลับยังมีห้องน้ำที่ปูด้วยกระเบื้อง ก่อนหน้านี้อิสราเอลกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ พัวพันกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในการโจมตีอิสราเอล โดยปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอิสราเอล เปิดฉากพร้อมกันทั้งภาคพื้นดินและใต้ดิน และมีการนำเทคโนโลยีทางทหารที่มีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้สู้รบที่ฉนวนกาซาเป็นครั้งแรก ส่งผลให้เกิดความกังวลเพิ่มมากขึ้น เกี่ยวกับการใช้อาวุธอัตโนมัติในสงครามสมัยใหม่ทางเทคโนโลยี โดยอาวุธดังกล่าวสามารถทำลายโดรนของศัตรู ทั้งศูนย์เล็งปืนที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และโดรนหุ่นยนต์ รวมถึงนวัตกรรมทำแผนที่เครือข่ายอุโมงค์ขนาดใหญ่ของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาได้อีกด้วย ขณะที่วุฒิสภาสหรัฐ ลงมติจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือยูเครนและอิสราเอล รวมถึงไต้หวันกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะผ่านการลงมติและดำเนินการต่อไปในสัปดาห์หน้า ด้านโจเซฟบอเรล หัวหน้าด้านนโยบายการต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เรียกร้องให้บรรดาพันธมิตรของอิสราเอล โดยเฉพาะสหรัฐ หยุดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับอิสราเอล เนื่องจากมีพลเรือนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาจำนวนมากเสียชีวิต จากปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอล และตำหนิข้อเรียกร้องของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู ที่เสนอให้ปิดสำนักงานบรรเทาทุกข์ และจัดหางานของสหประชาชาติ หลังพบอุโมงค์อยู่บริเวณใต้อาคาร รวมถึงคำสั่งที่ให้มีการอพยพพลเรือนกว่า หนึ่ง ล้านคน ออกจากเมืองราฟา ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา เนื่องจากในเวลานี้ฉนวนกาซาไม่มีพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ยกเว้นเมืองราฟาเท่านั้น นอกจากนี้ศาลในกรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ มีคำพิพากษาให้รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ ยุติการส่งออกและการส่งผ่าน ชิ้นส่วนของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ที่มีจุดหมายปลายทางคืออิสราเอล ภายในระยะเวลา เจ็ด วัน นับตั้งแต่ที่ศาลมีคำสั่งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหตุผลสำคัญคือปฏิเสธไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ถึงความเสี่ยงที่ชัดเจนต่อการที่ชิ้นส่วนเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ที่ถูกส่งออกไปนั้น อาจถูกนำไปใช้ในลักษณะที่ละเมิดต่อกฎหมายสากล ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังอิสราเอล เดินหน้าปฏิบัติการทางอากาศโจมตีต่อเมืองลาฟา ซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายที่ยังไม่เป็นพื้นที่สู้รบ และแน่นขนาดไปด้วยชาวปาเลสไตน์ที่หนีภัยจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจากพื้นที่อื่นในฉนวนกาซา ท่ามกลางเสียงท้วงติงจากประชาคมโลก ให้อิสราเอลหยุดปฏิบัติการในเมืองราฟา นอกจากนี้ อิสราเอลยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีกับทางแอฟริกาใต้ ต่อข้อครหาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ ซึ่งศาลเพิ่งมีคำสั่งให้อิสราเอลต้องดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อให้พลเรือนชาวกาซาปลอดภัย และได้รับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม ปัจจุบันสหรัฐเป็นเจ้าของชิ้นส่วนเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า และมีการเก็บชิ้นส่วนหลายชิ้นไว้ในโกดังที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อรอส่งต่อให้กับพันธมิตรหลายประเทศ หนึ่งในนั้นคืออิสราเอล ตามข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างทั้งสองประเทศ รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการต่อคำพิพากษาของศาล ล่าสุดสถานการณ์ในทะเลแดงยังคงไม่สงบ เรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดง ถูกขีปนาวุธยิงถล่มสองครั้งซ้อนในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ขณะแล่นผ่านช่องแคบบับอันมันดับ ซึ่งกลุ่มกบฏฮูตีอ้างความรับผิดชอบแล้ว สะท้อนสถานการณ์ในทะเลแดงยังคงตึงเครียดสูง ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเกิดขึ้น จากปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮามาสของกองทัพอิสราเอล ที่ยังไร้วันสิ้นสุด และบทสรุปของสงคราม ท่ามกลางข้อห่วงใยของนานาประเทศ ถึงวิกฤตที่อาจลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางได้ในอนาคต หลังกองทัพอียิปต์ได้เสริมกำลังทางทหารประชิดแนวชายแดน ติดกับฉนวนกาซา พร้อมส่งทหารและสัมภาระไปยังพื้นที่ตอนเหนือของคาบสมุทรไซนาย เพื่อเฝ้าระวังความมั่นคง ก่อนที่อิสราเอลจะบุกทางภาคพื้นดิน ไปยังเมืองลาซาในอนาคตอันใกล้นี้